กราบสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ ในชุดที่หนึ่งก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นเจ็ด และก็แปดนะครับ ตัวเจาะก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะครับ ส่วน ชุดที่สองก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นสามนะครับ เจาะก็จะมีสามสาม สามสี่ สามหก สามเจ็ด และก็สามศูนย์นะครับ เอาละครับเราก็มาดูผลของวันที่สิบหกนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่สิบหกนะครับ ก็ ในชุดที่หนึ่งก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นสามกับสี่นะครับ ก็เมื่อวานวันที่สิบหกผมเน้นนะครับ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับ ก็สี่ก็มาอยู่นะครับ เก้าตัวเน้นนะครับ เก้าตัวเน้นนะครับ สี่ห้านะครับ สี่หกนะครับ ก็เข้ามาสองที่ทั้งบนล่างเลยนะครับ เสียดายสี่ตัวนี้นะครับ สี่เก้า เราสี่แปดออกสี่เก้าโอ้แต่สี่ก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังมาอยู่นะครับ ส่วนฮานอยคู่นี้นะครับเด่นสอง สองนี่ก็มานะครับ แต่ว่าเสียดายนะครับ เราสองแปด ผมเน้นสองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปดนะครับ มาสองเจ็ดโอ้โห สองแปดอยู่หน้าเลยนะครับ อืม ไอ้เสียดายนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เสียดาย เอาละครับ ก็ช่วงท้ายคลิปแล้วผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ เด่นเจ็ดกับแปดนะครับ ผมเน้นเจ็ดห้านะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ แปดห้านะครับ แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็เน้นสามสาม สามสี่นะครับ สามเจ็ด แล้วก็สามศูนย์นะครับ ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สตินะครับ เพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ